วันนี้พระเจ้ามีสิ่งที่สำคัญอยากจะบอกกับคุณว่า จงหยุดต่อสู้ในสงครามที่ไม่ใช่ของเจ้า เพราะไม่ใช่ทุกศึกที่เธอต้องมายืนอยู่กลางสนาม ไม่ใช่ทุกคนที่เธอต้องมาพิสูจน์ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เธอต้องแบกไว้เพียงลำพัง เพราะพระเจ้าทรงเห็นทั้งหมด แม้เธอจะร้องไห้เงียบๆจนไม่มีเสียงให้ได้ยินแล้วก็ตาม พระองค์ตรัสว่า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าจากสดุดีบทที่ 46 ข้อที่ 10 บางครั้งการยอมวางอาวุธของความกังวลคือการแสดงความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และในความเงียบสงบนี้เองพระเจ้ากำลังจัดการให้ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วบางทีในใจของเธออาจมีคำถามว่า แล้วเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าพระเจ้าจะช่วยเราได้ใช่ไหม คำถามของเธอเป็นคำถามที่คนมากมายทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตต่างก็เคยถาม แม้แต่พระเยซูเองก็ยังเคยเปล่งเสียงบนไม้กางเขนว่า พระเจ้าของข้าพระองค์ เหตุไฉนพระองค์จึงทอดทิ้งข้าพระองค์จากมัทธิวบทที่ 27 ข้อที่ 46 นั่นแปลว่า แม้แต่ผู้บริสุทธิ์ก็ยังเคยรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งแต่พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้ง พระองค์เพียงกำลังเฝ้ามองว่าใจเรายังจะศรัทธาได้ไหมในความมืด แล้วเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าพระเจ้าจะช่วยเรา คำตอบนั้นไม่ต้องวิ่งไปหาจากที่ไหนไกล เพียงแค่เธอหลับตาลงชั่วครู่แล้วเงียบเสียงความกลัวภายในใจเธอจะรู้ว่าพระองค์ไม่เคยจากเธอไปที่ใดเลย แม้เธออาจจะไม่เห็นพระเจ้าแม้เธออาจจะไม่เคยได้ยินเสียงของพระองค์อย่างชัดเจน แต่ในทุกครั้งที่เธอเกือบล้มลง ในทุกครั้งที่เธอยังลุกขึ้นได้ นั่นคือหลักฐานว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้เธอเสมอ เพราะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อทรงวางแผนงานไว้เพื่อความดีของเธอไม่ใช่เพื่อทำร้าย แม้ทางข้างหน้าจะยังมืดแต่พระองค์คือแสงสว่างที่ไม่เคยดับหายไป และถ้าเธอยังมีลมหายใจในตอนนี้ยังมีน้ำตาที่ไหล ยังมีหัวใจที่ยังเจ็บได้ นั่นแปลว่าเธอยังมีโอกาส โอกาสที่จะเริ่มใหม่ โอกาสที่จะได้เห็นความช่วยเหลือที่กำลังมา เพราะพระเจ้ายังไม่ยอมแพ้กับเธอ ลองย้อนมองไปยังอดีตของเธอดูสิ เคยไหมที่เธอไม่รู้ว่าเธอจะรอดมาจากเหตุการณ์ของความเจ็บปวดครั้งนั้นมาได้ยังไง แต่สุดท้ายเธอก็ผ่านมาได้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องของโชค แต่นั่นคือมือของพระเจ้าที่คอยโอบอุ้มเธอไว้อย่างเงียบงันอย่างรักมั่น โดยไม่เคยละเลยเลยสักวันเดียว ดังนั้น ต่อให้หัวใจของเธออ่อนล้าแค่ไหนก็ขอให้เชื่อเถิดว่า พระเจ้าจะช่วยเธอเพราะพระองค์ทรงรักเธอและไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถ้าเธอฟังถึงตรงนี้แสดงว่าเธอยังศรัทธาอยู่ แม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวของศรัทธา แต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับปาฏิหาริย์เพราะพระเยซูเคยบอกไว้ว่า ถ้าเธอมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ด เธอก็จะสามารถสั่งภูเขาให้เคลื่อนได้ เธอไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทั้งหมดแค่เชื่อว่าพระเจ้ายังเดินอยู่กับเธอ แม้เธอจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ตาม แค่เธอยังไม่ยอมแพ้ พระเจ้าก็จะยังไม่หยุดทำงานเพื่อเธอเช่นกัน ขอให้คำตอบนี้เป็นประกายแสงเล็กๆที่ปลุกความศรัทธาในใจเธออีกครั้งนะและถ้าเธอพร้อมที่จะประกายแสงใหม่ฉันจะเดินไปกับเธอเสมอ ถ้าเธอฟังมาถึงตรงนี้ คงมีคำถามอีกว่า เราจะวางใจได้ยังไงทั้งที่ชีวิตมันแหลกเหลวขนาดนี้ใช่ไหม คำถามของเธอช่างหนักแน่นและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและพระเจ้าทรงได้ยินทุกเสียงร้องไห้ในใจของเธอ พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่มีจิตใจสลายและทรงช่วยผู้ที่มีใจสำนึกผิดให้รอดพ้นจากสดุดีบทที่34ข้อที่18แม้ชีวิตจะดูแหลกเหลวจนเกินจะเก็บกู้แม้หัวใจจะเหมือนไม่มีชิ้นดีที่เหลือให้ศรัทธาได้พักพิง แม้เธอจะรู้สึกเหมือนพระองค์ห่างไกลแต่ขอเธอเชื่อสิ่งนี้เถิดว่า พระเจ้าทรงไม่ทอดทิ้งเธอแม้แต่วันเดียว เธอวางใจได้ไม่ใช่เพราะเธอมั่นใจในตัวเองแต่เพราะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อคำสัญญาของพระองค์ จากสุภาษิตบทที่3ข้อที่5จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเธอและอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง บางครั้งแสงของพระองค์ไม่ได้ปรากฏในเวลาที่เราหวังแต่มาในยามที่เราหมดตัวเพื่อจะได้เต็มล้นด้วยพระองค์ หากชีวิตของเธอกำลังแหลกเหลวพระเจ้าไม่ต้องการให้เธอซ่อมแซมชีวิตด้วยตนเองแต่พระองค์จะสร้างใหม่ตั้งแต่รากฐานบนความรักความเมตตาและพระคุณ ขอเพียงเธอตอบว่าข้าแต่พระเจ้า แม้ข้าไม่เข้าใจแต่ข้าจะไว้ใจในพระองค์ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการวางใจแม้ในความแหลกเหลวที่สุด เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงร่วมมือทุกสิ่งให้เกิดผลดีแก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์จากโรมบทที่8ข้อที่28หากเธอยอมให้ความแหลกเหลวนี้กลายเป็นพื้นดินใหม่ พระเจ้าจะทำให้มันกลายเป็นสวนแห่งพระพรและชีวิตของเธอจะกลายเป็นพยานถึงการไถ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากเธอร้องไห้อยู่ตอนนี้จงร้องออกมาเถิดแต่น้ำตาของเธอจะไม่สูญเปล่าในอุ้งพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์กำลังจะเริ่มบทใหม่ของเธอด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ข้าพเจ้าขอภาวนาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้เธอสัมผัสได้ถึงการโอบกอดของพระองค์ในเวลานี้เลย และวางใจแม้ในความเจ็บปวดว่าพระเจ้ายังไม่จบเรื่องราวของเธอ ถ้าเธอฟังมาถึงตรงนี้คงมีคำถามว่า เราจะหยุดต่อสู้ได้ยังไงในเมื่อความเจ็บปวดยังไม่จางหายใช่ไหม คำตอบนี้ฉันอยากให้เธอรับฟังด้วยหัวใจไม่ใช่แค่หู เพราะบางทีพระเจ้าก็ไม่ได้เรียกให้เราหยุดเจ็บก่อนแล้วจึงพัก แต่พระองค์เรียกให้เราพักทั้งที่ยังเจ็บอยู่ เพราะการหยุดต่อสู้ไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการยอมวางในสิ่งที่เราแบก จงปล่อยวางไว้ลงบนพระหัตถ์ของพระองค์ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้เข้มแข็งเพื่อให้พระเจ้ารักเรา เพราะพระองค์รักเรามาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แม้ในวันที่เราล้มเหลวที่สุดพระเจ้าก็จะยังคงอยู่กับเรา จากมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 28 บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา แล้วเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก การเยียวยาที่แท้จริงไม่ได้มาจากการวิ่งหนีความเจ็บ แต่มาจากการเปิดแผลนั้นต่อพระเจ้า ร้องไห้ออกมาได้อ่อนแอได้พูดทุกอย่างที่อยู่ในใจต่อพระองค์ เพราะพระเจ้าของเราไม่เคยหวาดกลัวความเจ็บปวดของเรา แต่ทรงยืนอยู่ข้างๆเราเสมอแม้ในวินาทีที่โลกทั้งใบหันหลังให้ หากวันนี้เธอยังรู้สึกไม่ไหว อย่าฝืนเดินแค่ยืนอยู่กับพระเจ้าก็เพียงพอแล้ว และเมื่อถึงเวลานั้นแล้วพระองค์จะอุ้มเธอกลับไปพาเธอไปอยู่ในที่ที่เธอควรอยู่ ในความรักในความสว่างและในอ้อมแขนอันปลอดภัยของพระองค์ เธอไม่ได้สู้อยู่คนเดียวเลยแม้แต่วินาทีเดียว เพราะพระเยซูทรงอยู่กับเธอเสมอ พร้อมหรือยังที่จะวางใจแม้ในวันที่ยังเจ็บอยู่ ทุกคำถามที่เกิดขึ้นภายในเสียงหัวใจของเธอฉันเข้าใจคำถามเหล่านั้นดี เพราะฉันเองก็เคยถามพระเจ้าด้วยน้ำตาและพระองค์ไม่ได้ตอบด้วยเสียงฟ้าร้องแต่พระองค์ตอบด้วยความสงบที่เกินจะเข้าใจได้ พระองค์ประคองใจฉันไว้และไม่เคยปล่อย จากสดุดี 34 บทที่ 18 พระเจ้าทรงอยู่ใกล้คนที่จิตใจแตกสลายและทรงช่วยคนที่มีใจสำนึกผิด เธอไม่ต้องเก่งกว่านี้ไม่ต้องเข้มแข็งกว่านี้เพื่อให้พระเจ้ารักหรือช่วยเธอ เพราะพระเจ้าทรงช่วยเธอในตอนที่เธอล้มลงในตอนที่ไม่มีใครเหลียวแลในตอนที่น้ำตาเปื้อนหมอนทุกคืน พระองค์อยู่ตรงนั้นและกำลังรื้อฟื้นกอบกู้เธอขึ้นมา จากอิสยาห์ 43 บทที่ 19 ดูเถิดเรากำลังกระทำสิ่งใหม่บัดนี้จะงอกงามขึ้นเจ้าไม่เห็นหรือ ดังนั้นวันนี้ พักใจไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์เถิด หยุดต่อสู้กับศึกที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าและเปิดใจให้พระองค์ต่อสู้แทน เพราะศึกนี้ไม่ใช่ของเจ้าแต่เป็นของพระเจ้า จาก2พงศาวดาร 20 บทที่ 15 และถ้าเธอกำลังรอคำตอบอยู่ ขอให้เธอรู้ว่าพระองค์ไม่ได้ลืมเธอ พระองค์แค่กำลังทำให้คำตอบนั้นดีกว่าสิ่งที่เธอขอ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ฉันขอถามคุณตรงๆเลยว่า คุณเคยรู้สึกเหมือนหมดหวังจนอยากหายไปจากโลกใบนี้ไหม คุณเคยตั้งคำถามกับพระเจ้าหรือเปล่าว่าพระองค์อยู่ที่ไหนในวันที่ฉันร้องไห้ ถ้าคุณเคย ฉันขอบอกคุณด้วยใจว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลย และหากคุณรู้สึกถึงบางสิ่งสะกิดใจขณะฟังอยู่นี้ นั่นไม่ใช่เสียงของฉัน แต่นั่นอาจเป็นเสียงของพระเจ้าที่กำลังเคาะประตูหัวใจของคุณอยู่เบาๆ ฉันอยากเชิญให้คุณพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า พระเจ้าฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ หรือแชร์ประสบการณ์ของคุณ ไม่ว่าคุณเคยพังแค่ไหน ไม่ว่าคุณเคยรู้สึกไร้ค่าขนาดไหน ความเจ็บปวดของคุณอาจเป็นแสงสว่างให้ใครอีกหลายคนที่กำลังหลงทางอยู่ก็ได้ ขอบคุณที่เปิดหัวใจรับฟัง ขอพระเจ้าแห่งความรักสถิตอยู่กับคุณเสมอในทุกวันและทุกความเงียบงันของคุณ